หวัดเลย เป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดเลย รวมทั้งภาคอีสานและภาคกลาง ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน และเป็นลูกศิษย์ท่านสำคัญ รูปหนึ่งของหลวงปู่คำดีประภาโส พระเถระชื่อดังอีกรูปหนึ่งแห่งเมืองเลย หลวงพ่อสีทน สีลธโน มีนามเดิมว่าสีทน แข็งแรงดี เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ก่อนวันวาเลนไทน์หนึ่งวัน ตรงกับวันศุกร์แรมหนึ่งค่ำ เดือนสาม ปีมะเสง ณ หมู่ที่แปด บ้านหนองน้ำเค็ม ตำบลเชียงยืน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โยมบิดาชื่อนายชาย แข็งแรงดี โยมมารดาชื่อนางมา แข็งแรงดี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมดเจ็ดคน เป็นชายสี่คน หญิงสามคน ครอบครัวประกอบอาชีพทำนาทำไร่